ว่า FC แบบนัดสิมาเจอกันนี่มีแล้วว่าสะพร
หยังเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ
โอ้ยันบัดนัดสิมาหาทันทีบ่มีเนาะ
บ่ฮู้แหล้วว่าเออเพิ่นหรือว่าเพิ่นคิดว่าสิมาวันเดียวบ่ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
สิมาเซอร์ไพรส์ยังบ่ฮู้อีก
แม่น
โอ
ของไม่มาจาก
้
แม่น
ฝั่งไทยบ่นี่
แม่นเพิ่น
ของต่างประเทศได้นี่เนาะ
แม่น
<laughs> เจ้าสบายดีผู้ที่ติดตามและรับชมเบาเสือทุกทุกท่านบ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสริฐ Channel อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อยเนาะ วันนี้บ่าวเสริฐก็ได้พา FC มาหาสาวพรอีกคือเก่า เนาะเพราะว่าสาวพรเพิ่นมาลินนำสาวจันทร์หรือเอื้อยจันทร์นั่นแหละเนาะเพราะว่ามี FC ของเอื้อยจันทร์มาหา อยู่ทางเฮือนแล้วก็สาวพรได้มีโอกาสมาหามาลินมาต้อนรับ FC ทางเอื้อยจันทร์เพิ่นมาลินนำแล้วเนาะบ่เสิร์ชก็ได้ถือโอกาสนี้สัมภาษณ์โอลมกับสาวพรเลยแล้วเนาะ ก็สิได้ฝากทาง FC เขาติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยเนาะ สบายด
โดยีสบายด
สาวพรเจ้าสบาย
ี
สบายดีเนาะทางสะ
ดีสบายดี
โดย
พรเนาะ เออ
โดย อ่า
อ้ามันไปเกี่ยวข้าวบ่มื้อนี้
มื้อนี้ฝนตกบ่ได้ไปเกี่ยวมื้อนี้
โอ้ฝนตก
ไม่เด้ โดย
เพิ่นว่าพายุสิเข้าเนาะ
แม่น
ก็ได้โจ้ก่อน
แล้ว
เกี่ยวได้หลายเติบแล้วบ่
ก็บ่หลายปานใด <laughs> ยังเหลือหลายกว่า
บ่อยากบ่อยากสมัครคนไปเกี่ยวข้าวซอยบ่
สมัครหั้นแหละเนาะ
แต่ยังบ่มีบ่
แม่น
อ๋อสมัครมาหลายมื้อแล้วเพิ่นว่าสาวบุญมา
เกี่ยวได้จังมือเลย
อะเกี่ยวอันมื้อสองมื้อก็หยุดอะนะเฮาก็ย้านฝนแหน่เฮาเลยบ่เกี่ยวหลาย
อืม
เห็นเพิ่นมืดๆเนาะจังเราไป
แม่น
เกี่ยวหยุดย้อนๆ
เจอข้าวอีกได้เนาะ
<laughs> แม่น
เออ
ว่าสิเกี่ยวมื้ออื่นแหล้วถ้าฝนบ่ตก มาได้เด้อไผอยากสมัครก็
อืม
เพิ่นยินดีต้อนรับเนาะเพิ่นว่าเนาะ
<laughs> โดย
สมัครคนเกี่ยวข้าวอีก
แม่น
โดย
ถือว่าทีมงาน YouTube นี่ก็สิไปช่วยบ่นี่
<laughs> กะจังว่าอยู่กับพังไปเฮาก็เนาะ
แม่น
คันบ่อยากเวียกอยากงานก็สิมาซอยเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ทางเฮาก็คือว่าโอ้ย คือปัญญาคือกันแท้เด้เนาะข้าว
โอ้สัก
แม่นแหล้วเนาะ
ก็สุกพร้อมกันซับ
โอ้สักแก้วก็เฮ็ดนาคือกันเนาะ
แม่น
โอ้ยก็เฮ็ดคือกัน
ได้เห็นหลายเนาะเสือแก้วนี่
โอ้
ก็พอได้อยู่ได้กินนี่แหละ
โอ้
เฮ็ดเพิ่นบ่ได้กินเนาะ
นี่ แม่นชื่อเพิ่นมันแพง
แม่น
อืม
ๆอ่าเป็นจังไดมื้อนี้คือครบอยู่เฮือนชาจันมื้อนี้
มาต้อนรับ FC เพิ่น
โอ
โอ้ FC ของจันจันมาบ่
้
โดย
สัมพอจังเบิ่งในสาวบุญมา
อ๋อ
มีหยังเพิ่นนี่
โต
โอ
หลังไม้มาจาก
้
แม่น
ฝั่งไทยบ่นี่
แม่นเพิ่นเอามาฝากสาวจันทร์
ผลไม้ผลหมากรากไม้พี่น้องเอ้ยผู้
อืม
อืม
ถือว่าสาวพรก็มาตอด
เป็นจังได
FC คือกันเนาะสาวพรเนาะอืม
อันนี้กะอ๋อ แซ่บบ่
แซ่บแหล้วเนาะ
อ่า
อื
ของต่างประเทศได้นี่เนาะ
ม
แม่น
<laughs> บัดสะพรในมือใดเด้ FC สิมาตอดนี่เนาะ
ยังบ่รู้อยากอยากมีแบบนี้อยู่ <laughs> แต่มื้อใดสิพอ
<laughs>
อืมอยากพ้อคือเพิ่นอยู่บ่
เออ
แม่น
อืม
เออ
บ่โดนได้แล้วสะพรกะเกี่ยว
จักแล
แม่น
ข้าวแล้วนี่บ่จักเนาะสะแก้ว
แม่นจักว่าบ่แล้วซ้ำจัก
บ่
บ่มาก่อนบ่มาเกี่ยวข้าวช่วย
แม่น ออกบ่ชายนะ
โอ้ออกพรรษานี่
โอ้
โอ
แม่น
ใกล้แล้วคันอ้อกพรรษาก็ใกล้แล้วนี่
ใกล้สิออกพรรษาได้ได้ซะเนาะ
อีก
แม่น
แม่น
ทิศสองทิศนี่เด้อซะเนาะ
แต่บ่ฮู้ว่าจะเป็นบ่าวลาวหรือว่าบ่าวไทย
โอ้เพิ่นสิมาหาเพิ่นน่ะนะ
โอ้
แม่นต้องรอลุ้นกันพี่น้องเอ้ย
โอ้รุ่นนี้แหละขนาดเจ้าของก็ยังรุ่นเลย
<laughs>
<laughs> แต่พรก็ลุ้นคือกันบ่
โดย
อืม
มีแล้วบ่ผู้อันน่ะอันจริงจังแล้วนี่สะพรนี่
ก็ยังบ่มีเนาะ
โอ
บ่เพราะว่าบ่ได้มาหาเพิ่นแต่ดนน่ะเนาะ
้
แม่นบ่ได้พ้อเพิ่นโดนเติบได้ได้ค่อยนะ
อันนี้ก็มาพ้อเพิ่นก็ถามเพิ่นแม่น
ยังยังคือ
ได้มื้อได้เว้นได้
ยันว่าเพิ่นมีแล้วก็มีแล้วเนาะ
เก่า ยังคือเก่า
แม่น
โอ้ยังคือเก่า
<laughs>
โดย
ถือว่า FC แบบนัดสิมาเจอกันนี่มีแล้วว่าสะพร
หยังเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ
โอ้ยันบัดนัดสิมาหาทันทีบ่มีเนาะ
บ่ฮู้แล้วว่าเออเพิ่นหรือว่าเพิ่นคิดว่าสิมาวันเดียวบ่ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
สิมาเซอร์ไพรส์ยังบ่ฮู้อีก
แม่น
โอ
เพิ่น้ก็บ่ได้ว่าหยังกับเราเนาะ
อืม
หากแต่ว่าคนดมคนหยังนี่มีอยู่ช่วงนี้
ก็มีอยู่
อืมพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคนจริงใจนี่ยังบ่มี
ศึกษากันไปก่อนอีกนะเพิ่นว่าเนาะ
ก็ยังศึกษาเบิ่งเนาะว่าว่าจริงใจหรือบ่จริงใจเราก็ยังบ่ฮู้เนาะตอนนี้
โดย
โอ
คนเราก็ต้องคุยๆกันไปก่อน
้
แม่น
โดยเพื่อสิเข้าหากันได้เนาะเพื่อสิเข้าใจกัน
แม่น
แม่นแบบเฟซแบบเบอร์ยังแจกคือเก่าเนาะสะพรเนาะ
โดยแจกคือเก่า
อืมเพิ่นยังพร้อมเสมอเพิ่นว่า
โอ้ยังแจกคือเก่า ถือว่ายัง
มีแต่คนอยากขอแต่เบอร์หากบ่มีคน
บ่มีคนมาหาบ่
แม่
แม่นหากบ่มีคนมาหาจักเทื่อเพิ่นว่า
แม่
โอ
ขอ้ใจแน่แต่ใจก็ยังบ่ไปจักเทื่อ
เออ
ขอแต่เบอร์ใจบ่ไปจักเทื่อ
แม่น
อืม
ถือว่ายังบ่ทันมีผู้เป็นเจ้าของใจเนาะสะพรเนาะ
ยัง
โอ้แต่ทางสะพรนี่ก็พร้อมอยากแจกคือกัน
พร้อม
เออถือว่า
พร้อมที่จะแจกเบอร์แต่ก็แจกใจพร้อมพี่น้องเอ้ย
แม่น
โดย
อยาก
แจกทั้งใจแจกทั้งเบอร์เนาะ
แม
โดย่
นเพราะว่าโสดมาโลนน่ะเด้
โอ้คันบ่กันนั้นบ่กล้าบ่กล้าแจกบ่ลงเบอร์เพิ่นว่า
<laughs>
ถ้าแจกเบอร์ก็ต้องแจกใจไปนำนะเนาะ
แม่น
แม่น
โดยคันบ่พร้อมเนี่ยต้องบ่กล้าแจกแล้วเนาะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นนี่ก็ยังบ่ทันมีเนาะ
อ่า
โดย
เพิ่นก็เปิดใจมาโดนแล้วเนาะสมมุติมาเนาะ
โอ้ แม่น แต่โดนเนี่ยเนาะฮอดแล้วไปจัก สองสาม เดือนนะไปจักบ่
แม่นฮอดแล้วจังเนาะจะโดดเติบแล้วเนาะ
แม่น
แม่น
ยังบ่มีอยู่
ยังยังว่างอยู่
โอ้ยน้องข้อย
หายากอีหลีเนื้อคู่
โอ้ ฮัก
ยากขนาด
นี่หัน
แม่น
เลยเนาะ
แม่น
ฮักขอโทษนำสะพรบ่ได้เลือกเนาะแต่บ่มีเขามาหาซื่อเนาะ
บ่บ่เลือกเลย มันต้องบ่มีนะ
แม่น
โอ้
ยันว่าเลือกผู้น้อยผู้หนุ่มเพราะว่าอีกแล้วเนาะ
บ่บ่ได้เลือกดอกผู้น้อยผู้หนุ่มเนาะ
หรือว่าผู้หล่อผู้เท่อีกแล้วเนาะ
โอ้ ย
<laughs>
คันหานั่นบ่ได้หาแบบนี้ดอกเนาะไปหาเลาะเอาเบิ่งเลยเราก็
แม่น
หาเอาแท้ๆก็เอาผู้ที่จะมาอยู่นำเฮาเป็นรักเป็นแรงกันนะเนาะ
คิดคือกันเนาะว่า แม่น แม่น แม่นคันคิดแบบนั้นโอ้ยบ่ได้ว่า
ผู้ที่กล้าสิสร้างพาสร้างครอบสร้างครัวเนาะ
สั่งภาษานะ
แม่น
อืม
เพิ่นว่า
ถือว่าตอนนี้ก็ยังโสดคือเก่าเนาะ
โดย
ถือว่า FC ใหม่หรือ FC เก่ายังมีความสนใจที่ว่ายังบ่ทันได้ล้มได้คุยกับสาวพรก็ทักมาหาเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แม่น
ตอนนี้ก็ทั้งสาวพรก็ยังแจกเฟซแจกเบอร์อยู่คือเก่าเนาะสาวแก้วเนาะ
โดย
แม่น
แม่นถือว่าทัก
ก็ยังพร้อมเสมอคือเก่า
แม่น
ยังบ่มีหนุ่มไทยหรือหนุ่มลาวสิมาปิดใจสะพรนี่
เออ
จักหน่อยมื้ออื่นนะบอกว่าข่อยปิดได้เด้อ
โอ้ยรุ่นรุ่นซุมื้ออยู่ผู้ใดได้สิมาปิดอยู่ยังยังบ่มีไผ
โอ้แต่เพิ่นเองยังรุ่นคือกัน
เพิ่นก็รุ่นคือกัน
แม่น
เฮาแฮ่งรุ่นได้ซะเนาะ
แม่น
แต่เพิ่นยังบ่ฮู้เฮาแฮ่งอยากฮู้แหล้วเฮานี่
จักไผสิมาเนาะ
แม่น
อืม
อืมยังบ่ฮู้ว่าไผสิปิดใจเพิ่นได้เนาะเพราะว่าทางเพิ่นก็เปิดใจมาแต่โดนนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ยังบ่มีคนมาปิดใจอ้าสิเป็นหนุ่มลาวหรือหนุ่มไทยเด้บาดนี้
ถือว่ายัง
มาปิดใจเพิ่นน่ะบ่
แม่น
หนุ่มไทยก็ได้หนุ่มลาวก็ดีเด้อเพิ่นว่าเนาะโดยเพิ่นก็บ่ได้เลือกเพิ่นว่า
<laughs> ทางใดก็ต้อนรับเสมอเนาะ
แม่น
โดย
แม่น
เพิ่นก็เปิดมาดนแล้วเพิ่นว่าเนาะเปิดใจมาดนแล้วก็ยังหาคนมาเกี่ยวข้าวนำกันยังยากแล้วเพิ่นว่า
ยาก
เจ้าว่าสิดำนาอีกปีหน้าพู้นจัก
จังว่า
มาไถนาช่วยพ่อเพิ่นเด้
หรือว่าเพิ่นย้านลำบากบ่เนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหรือว่าเพิ่นบ่
บ่
เออ
บ่มานะบางทีบางคนคิดโอ้ยบ่เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลยบ่อยากมา
บ่ไปดอกว่าสิติ
แม่น
โอ
แม่น
้
ย้านเฮ็ดนาบ่
อันนี้ก็เว้าบ่ได้เนาะ
นาสะพรหลาย
<laughs> ก็พอได้เฮ็ดนำหมู่แหล้วเนาะ
แม่นก็เว้าบ่ได้แหล้วเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย
อืม
อาชีพเฮาก็อาชีพชาวนาเนาะ
สมมุติอืม แม่น
แม่น
สมมุติว่ามีหนุ่มไทยแบบว่ามามักมาฮักน้องพรนี่อยากได้น้องพรไปอยู่นำแบบนี้น้องพรสิไปบ่
เอาถ้าเฮามักหากันเนาะก็พร้อมไปอยู่นำเพิ่นอยู่แล้ว
โอ
ถ้าเพิ่น้มาอยู่นำเฮาย้านเพิ่นอยู่บ่ได้เนาะสิลำบากแหล้วเฮ็ด้ไร่เฮ็ดนาเนาะสิอยู่แบบใด
โอ <laughs>
โดย
เลย
โดยโดยขอเพียงแต่มักฮักกันเนาะ
โดย
เว้าแบบเว้าถูกปากถูกคอกันเนาะเว้านัวหัวม่วนเว้าเข้ากันว่าซั่นซะ
แม่น แม่น
เว้าเข้ากันก็
เข้าใจกันเนาะ
แม่นอาจสิไปอยู่นำเพิ่นก็ได้เดะเนาะ
แม่น
แม่น
อืมแต่ว่าเราก็บ่ติบ่ได้เว้าว่าบ่ไปเนาะ
แม่น
ถ้าเพิ่นมาฮอดเรือนฮอดซานแบบว่าเว้าว่าข้อยนี่มาอยู่บ่ได้เนาะทางเรานี่มันก็สิมาอยู่ก็สิยาก
แม่น แม่น
ถ้าเราไปอยู่นำเพิ่นก็สิง่ายหน่อยหนึ่ง
แม่น
เออ
ฝั่งไทยก็ถ้าพร้อมก็มาหาเพิ่นได้เลยเนาะเพิ่นก็พร้อมไปอยู่เพิ่นว่าเนาะ
โดย โดย
โดย
โดย
สะพรพร้อมที่จะเป็นสะใภ้ไทยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ว่าแต่ไทยและลาวก็เอาคือกันเนาะ
แม่น
แม่นจักหน่อยสิว่าว่าผู้ว่าลาวเราโลดโอ๊ยมักแต่ว่าไทยบ่ว่าซั่นนะ
มักแต่บ่าวไทยบ่เขาว่าติ
อืม
ก็มี FC หลายๆท่านก็โทรเข้ามาถามสาวแก้วอยู่ใดว่าเป็นหยังว่าซั่นอันว่าไปสัมภาษณ์ผู้สาวคือมีแต่ว่ามักแต่บ่าวไทยว่าซั่นนะ
บ่าวลาวก็มักคือกันบ่ได้ว่า
อืม
อืม
ติว่าเอออันไทยทางใดหั้นนะลาวไทยก็แม่น
ทางไทยทางลาวก็คบได้เบิดเนาะ
แม่น
ขอเพียงแต่ว่าเข้าใจกัน
แม่น
โดยหนึ่งมาก็ยอมรับที่เฮาได้ได้
ก็บ่ได้เฉพาะแต่ทางบ่าวไทยเนาะสาวพรเนาะ
โดย
ทางบ่าวลาวถ้าเพิ่นรับทางครอบครัวสาวพรได้ก็ร่วมคือกัน
โดย
เออถ้าบ่ติกับ อันเหตุการณ์ที่ที่ปัจจุบันแล้วสะพรเนาะ
แม่น
แม่น
ถือว่าสะพรก็คือเป็นโสดอีกเทื่อที่สองคือว่าแหละพี่
โดย
แม่นคันบ่ติกันเนาะ
น้องเอ้ย คันบ่ติกันถึงก็
แม่น
แม่น
ลมได้บ่ว่าทางลาวหรือทางไทยทางสะพรเพิ่นว่าลมได้คุยได้
โอ้แต่ต่างประเทศยังคุยได้เดะคันว่ารู้ภาษากันเนาะ
แม่น
เออ
<laughs>
ยังแต่บ่เข้าใจกันหั้นแหละเนาะ
แม่น
แม่น
จักเพิ่นเว้าหยังมาเนาะ
พลาดใส่
อ่าต่างประเทศนี่ก็ถ้าว่าต่างคนแบบว่าหนุ่มไทยไปต่างประเทศหรือว่าหนุ่มลาวไปพูดคุยก็สิเข้าใจอยู่เนาะ
แม่นเข้าใจอยู่
คุยได้เบิดพี่น้องเอ้ย
ถ้าต่างประเทศล้วนๆก็คือว่าได้เนาะสะแกะ
แม่น
เดี๋ยวเพิ่นถามหยังเพิ่นให้เฮาอีกแล้วเนาะเว้าหยังก็บ่เว้านำเพิ่น
<laughs> อืม
มันอยากฮอดว่างโทรศัพท์พู้นแหล้วเนาะคน
แม่น
อืม
มันบ่เข้าใจกันเด้พ่อ
ว่าโอ้ยว่าถามว่าเขาเว้าหยังเขาเว้าหยังเพิ่นสิไปถามเพิ่นเนาะโอ้
หากตั้งแต่เปิดใจมานี่
มันก็บ่เป็น
เอฟ ซี คำได้สปอร์ตโทรมาเป็นส่วนหลาย
แบบเออก็ไทยแน่ลาวแน่หั้นแหละ
โอ
ทั้
้
ส่ำกันบ่
งไทยทั้งลาวเนาะ
แม่นส่ำกัน
อืม
ไทยมีลาวนำเนาะ
มีทั้งไทยทั้งลาว
แต่ก็ยังบ่ทันผู้ใดที่จะเป็นเจ้าของใจ
หยัง
ยังบ่
โอ้
คนอาณาคันทั้งลาวนี่คนแถวได้โทรมาดินนำนี่
สรุป
ทั้งเวียงแถวนี้บ่แถวมันก็บ่ไกลดอกแถวนี้แหละ
โอ้แถวเวียงแถวหยังนี่เนาะ
แม่นแถวเวียงลงมานี่
โอ้แต่ว่าแถวสวรรค์เฮานี่ยัง
โอ้
แถวอันนี้
บ่มีบ่
ไกลเติบได้เวียงอะเนาะ
ไกลนะเนาะข้อยก็บ่เคยเห็นเวียงจักเทื่อ
บ่ไกลดอก
แม่นบ่เคยเลย
ได้ข้อยก็
ข้อยรู้แต่ว่าไกลเพิ่นว่า
แม่น
หากยังบ่เคยไปสัมผัสจักเทื่อเนาะ
แม่น
ยังบ่เคยไปสัมผัสบรรยากาศทางนั้น
โอ้พู้นแหละคันว่าสะพรเอาก็ ถ้าไปบัดกินดองสะพรเพิ่นได้ข้อยว่า
สิไปบ่อยู่เวียงพุ่นกะ
จึง
โอ้ไปได้คันเพิ่นบอกเนาะ
เพิ่นโอ้เพิ่นสิให้ไปพุ่นอยู่บ่
ถ้าเพิ่นฮอดน่ะไปแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> ย้านเพิ่นว่ามันยากอย่าบ่ไปเด้อ
<laughs>
มีแต่เพิ่นแล้วมาหาสะพรเนาะสะพร่
แม น
เอ้ย
แม่น
เอากันแม่น
เดี๋ยวเพิ่นเอาไปพุ่นเพิ่นว่าค่าดองแพงอีกได้เพิ่นว่าบ่ไปซะเพิ่นว่า
<laughs>
บ่มาเฮือนหรอกว่าสิติ
แม่น
แพงอันนี้บ่ซะกระดองสะพอนนี่กะ
บ่แพงดอกว่าเพิ่นเนาะก็
แม่น
แม่นบ่
ธรรมดาบ้านเมืองเฮาแหล้วเนาะ
แม่น ก็สิเอาดื่มหมู่ก็บ่ได้อีก
แม่น
เอาสะบ้านสะเมืองตั้งกันไว้เนาะสะพรเนาะ
แม่นชาวบ้านชาวเมืองนี่แหล้ว
ก็บ่แพง
ส่ำใดเพิ่นตั้งไว้ค่ะแต่เก่าบ้านเฮานี่
เอ้าก็ บ่ฮู้แหล้วเนาะแล้วแต่เพิ่นเอาเนื้อเอาลายหั้นแหละ
แม่นแบบว่า
แล้วแต่เพิ่นมีจะเฮาเว้าเข้าใจกันหั้นนะ
อีกตามฐานะเนาะ
แม่น
บางคนก็ผู้บ่าวผู้สาวเว้ากัน
แม่น
แม่น
แม่นสำคัญล่ะคือผู้บ่าวกับผู้สาวเนาะสะพรถ้าลม
แม่น
แม่น
กันเข้าใจกันแล้วก็ เรื่องค่าดองนี่บ่ปัญหาสะพรว่า
แม่นทีหลังก็ได้เพิ่นว่า
ขอเพียง แม่
พรที่ดังว่า
แม่นผ่อนทีหลังก็ได้เพิ่นว่า
ก็เวกได้เข้าใจกันก่อนเนาะ
แม่นผู้สาวก็ย้านบ่ได้เขาเด้อ้าให้ผ่อนก็ได้วะ
คอยถอกข่อยก็ได้นะว่าเนาะ
แม่นคะแนนทอกเพิ่นว่าทีหลังก็ได้นะ
ฟังเด้อเอฟ ซี เอ้ย แม่นสะพรพรก็ได้เด้อ <laughs> มาเกี่ยวข้าวนำได้เด้อเพิ่นว่า เกี่ยวข้าวแล้วค่อยว่ากัน
ค่าดองผ่อนเอาเนาะ
แม่ <laughs>
แม่น
<laughs>
ซุมื้อนี้บ่ผ่อนบ่ได้เด้อข้อยว่า
แม่นส่วนหลายมีแต่ผ่อนแหละ
ปั่นได้จักเทื่อแล้วข้าวทันได้ปั่นจักเทื่อบ่
ฮะ ปั่นได้เทื่อละน้อยเทื่อละสิบสอบหนึ่ง
โอ
สองเทื่อ้ปั่น
อืม
สองเทื่อปั้นแล้ว
แม่น
ป้าเพิ่นเกลียดแต่หึงได้จ้ะ
โอ้อยากแล้วแล้วบ่จักบ่
โอ้ยังหลาย
โอ
โอ้ยนาเพิ่นหลายได้ชาวนาเอ้ย
้น่าหลายเนาะ
เกี่ยวได้บ่สาวไห้นี่
อืม
ยังเข้าอันนี้บ่เข้ากลางกันยังเข้าดอกกันยัง
ยังว่าสิเกี่ยววืนมาหือนี่แหละ
อืม
เขาอันนี้เฮานี่
คือบ่รอออกวิทย์พรรษาก่อน
จังว่าแหละถ้าพ้นเนาะ
บางเทื่อวิทย์พรรษาบางเทื่อมีผู้มาเกี่ยวซอยเด้ซะ
โอ้ยยังหลาย
มันก็ก้อยได้เขาเนาะ
เอา
<laughs> เขาบ่ท่านำแน่เนาะ
หน้า อยู่หน้าบ้านเลยแบ่พายังพา
โอ้เจ้า
โอ
เราบ่ได้อยากเกี่ยวไว้
เฮ็ดสองบ่อนบ่
้
แม่นสองบ่อน
อ๋อนาเพิ่นสองบ่อนเฉพาะนะ เพิ่นจังว่า
เกี่ยวนี่เกี่ยวหน้าใกล้บ้านนี่บ่เกี่ยวนี่
แม่นถ้าสิเกี่ยวมื้ออื่นมื้ออื่นนี่นะไปบ้าน้
โอ หน้าใกล้บ้านนี่เนาะ
โดย
ถ้าไกลบ้านก็ คือสิใช่แต่เขากลางบ่ตัวน่ะ
เข้าอันนี้ก็ยังก็
หน้าตัวทงตัวเจ้าพ่อแม่นอนหั่นใด
อ๋ออันนี้เข้าอันนี้ก็ไทยเข้าดอกก็เฮาเกี่ยวแล้วสองเทื่อแล้ว
โอ้ใช่คือกัน โอ้แล้วแล้วทงนั้นน่ะ
อืม
ยังบ่แล้วก็ยังบ่หลาย
เออข้อยบ่ข้อยคือได้ยินข่าวว่าผู้บ่าวมาหาบ่
เออ
แม่เอาบ่แม่นผู้บ่าวจัก เอฟ ซี มาแต่ทางใดเพิ่นว่ามาแวะลิ้นน้ำแป๊บเดียวนึงดอก
อ๋อ เอฟ ซี ทางใด้
โอ
จักทางใดเฮาก็บ่จื้อจักเพิ่นเว้าว่าทางใดเพิ่นมาแป๊บเดียวนึงเพิ่นว่า
อ๋อ
ก็บ่ได้เคยติดต่อกันดอกบ่ได้เคยอิหยังเพิ่นว่าก็บ่ได้เคยโทรมาดอกเห็นอยู่ใน อันนี้นะ YouTube เพิ่นว่า
โอ
โอ
เจ้าถ่าย้บ่
้
เอาเพิ่นคือ
เพิ่นว่า
โดยๆ
รู้จักเฮือนเนาะ
เพิ่นมาถามบ่เนาะมันกายทางหั้นนะบางทีเพิ่นก็ถาม้เขาเขาก็เลยบอกมาหั้นนะ
โอ อืมๆๆ
อืม
เห็นอยู่เพิ่นขี่กายไปกายมาก็เออเขาก็บ่ได้รู้ว่าเพิ่นถามมาบ่ได้เพิ่นไปถามเขาเข้าไปในบ้านเพิ่น
อืม
โอ
แล้วเพิ่นก็ออกมา
้ ข้อยคิดว่าอ้าวคือเห็นนำคลิปผู้ใดได้มาอ่าถามสะพรว่าอ้าว เอฟ ซี สะพรมาตอนใดว่าซั่น
สงสัยอยู่แถวใกล้นี่แหละเพิ่นขี่หรือเพิ่นมาเวียกเพิ่นมาหยังก็เออสิ
อืม อืมแม่น
เพิ่นมาเพิ่นก็เลยแวะหลิ้นนำ
แวะเบิ่ง
บางทีเพิ่นว่า
เลยเนาะ
แม่น
เบิ่งแวะถามก่อนคือสะพรคือมาดังแท้ว่าติเนาะ
แม่นมันก็เห็นอยู่ในในคลิปนี่หยังเพิ่นก็มาแวะเบิ่ง
แม่น มันตัวจริงกับอัน ในคลิปอันใดงามว่าซั่น
<laughs>
<laughs>
มาเบิ่งก็บ่แพ้ตัวจริงเด้เนาะ
อยากมาสัมผัสบ่
โอ้ยบ่มีเงินให้แล้วนี่
<laughs>
<laughs>
เอาเว้าดีเด้
เว้าความจริงแน่เนาะสาวแก้ว
แม่นมันก็บ่แพ้อัน ตัวจริงแหน่งามกว่าวะ เนาะ
ตัวจริงนะงามเนาะคันเห็นแต่ในโทรศัพท์มันก็ฮ้วย
แม่น
ก็ต้องอยากเบิ่งตัวจริงแน่เนาะ
เพิ่นก็ต้องมาเบิ่งแต่เพิ่นมาแวะหน่อยหนึ่งบ่
แม่นเพิ่นมาแวะเดียว
อืม
เพิ่นก็มา เพิ่นก็ถามเท่านี้แหละเพิ่นบ่ได้ถามหยังหลายเพิ่นว่าเอ้ยเห็นแต่อยู่ในคลิปเพิ่นว่ามาเบิ่งตัวจริง
โอ้
เราบ่เคยโทรบ่เคยหยังแบบว่าหยังดอกเพิ่นว่า
แต่ก็บ่เคยโทรเนาะ
บ่ได้เบอร์อีก
บ่
บ่ได้เบอร์กันอีก
บ่
แล้วมามื้อนั้นเอาอยู่บ่
บ่ได้เอา
บ่ได้เอาอีก
บ่
เอ้า
สะพอนก็ลืมขอคือกันนะ
<laughs>
เดี๋ยวว่าเพิ่นก็จะมาเบิ่งซื่อๆเนาะเออ
โอ้เฒ่าบ่คือหนุ่ม
ก็ธรรมดาบ่แม่นสามสิบปลายนี่บ่
โอ้ถือว่ายังหนุ่มอยู่เนาะ
ก็บ่เฒ่าปานใดเด้เนาะ
อืม
อืม
ก็ธรรมดาคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่มาฮะ
เจ้าบ่ได้ถามเพิ่นบ่ว่าเอ้า อันมาเห็นตัวจริงแล้วเป็นจั่งใดรับได้อยู่บ่แบบนี้
บ่ได้ถามเพิ่น
<laughs>
เฮาก็ปกติก็บ่มักเว้าเนาะเฮาก็เออบ่ได้ถามหยัง
อืมเพิ่นคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่คือว่าคนราชการ
แม่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮานี่แหละ
อืมคือคนสิบ่ไกลดอกเนาะซั้นเนาะ
บ่ไกลดอกเห็น
ขี่รถใหญ่บ่มา
บ่คิดจักหั้น
โอ้
โอ้ยันคนแถวเฮานี่แหละเนาะ
แม่นอย่าเพิ่นเออเห็น
ย้านบ่ไกลดอกข้อยว่า
เออ
หน้า
เนาะซั้นเนาะ
แม่น
คุ้นๆอย่าว่าเพิ่นดอกแวลิ้นนำอย่า
เออ
อืมแม่นๆ
ฮู้ด้าวๆก็ได้เพิ่นก็ถามเนาะ
แม่น
บางทีหั้นนะ เพิ่นก็แวะมาลิ้นนำ
เพิ่นก็แวะดินแวะหัวแหล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นเอฟ
โดย
ซี ผู้หนึ่ง
โดย
แบบว่าเพิ่นก็ติดตามเบิ่งสะพรอยู่แบบนี้นะสิออกคลิปใดก็
แม่น
ติดตามเบิ่งตลอดก็เลยอยากเห็นตัวจริงเนาะ
แม่น แม่น
ถ้าบางทีเพิ่นอาจสิมีเวลามาแล้วเพิ่นก็สิแวะแบบนี้
แม่นหรือว่ามาเวียกเพิ่นเออแวะเบิ่งก่อนจักหน่อยยันว่า
แม่น
เพิ่นก็
แม่น
เคยเห็นเนาะเพิ่นก็อยากรู้อยากเห็นคือว่าคือเฮาเห็นแหละเนาะ
แม่น แม่นแท้บ่ยังเอามาถาม
แม่น
อืม
เนาะอือ
ก็เป็นจั่งใดความรู้สึกเจ้าเพิ่นเพิ่นมาแบบแบบนั้น
ก็ก็ดีใจเนาะยังมีแบบ เอฟ ซี ยังมาแวะมาลิ้นนำหั้นนะ
โอ้
เออก็ยังมีคนมาแวะ
ก็ดีอกดีใจเนาะ
เด้อ
ลิ้นเนาะ
แม่น
แม่นของเพิ่นแหละ
ก็ยังใครอยู่ว่าอ้ามีผู้มาทักทาย
แม่น
อืมใครก็เงียบไปเลยแล้ว
แม่น
<laughs> ใครสิว่าโอ้ยว่า อันคือเงียบแท้ เอฟ ซี ก็บ่มีบ่ค่อยมาหาว่าอีกแล้วเนาะ
แม่น
อืม ว่าจั่งใดเรา
อ่ะเฮาก็รบกวนเวลาสะพรโดนนะเนาะ
แม่น
แม่น
บางทีก็ ของเพิ่นบัดมาต้อนรับ เอฟ ซี เนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นทันได้ดินโอ้ลมนำข้าราชจันเพิ่นเฮาว่ารบกวนเวลาน้องเพิ่นก่อน
แม่น
อ่าเนาะก็ซั้นก็สิบ่รบกวนเวลาทางน้องเพิ่นให้น้องเพิ่นเข้าโอ้ลมดินนำทางสะจันก่อนเนาะ
โดย
โดยอ่ะเจ้าสบายดีเด้
ดีเนาะ
อ
เจ้าไปแล้วเนาะถือว่าการซักถามการโอลมทางสาวพรเพิ่นก็ว่าปัจจุบันนี้ก็ยังโสดอยู่คือเก่า ถ้า เอฟ ซี ท่านใดมีความสนใจอยากร่วมอยากคุยอยากทักถามทางสาวพรก็ทักมาได้ เนาะเพราะว่า เอฟ ซี ทางท่านฝั่งไทยหรือฝั่งลาว ทางสาวพรมันก็เปิดใจมาแต่โดนๆพุ่นละแต่ว่าก็ยังโสดอยู่ ก็ถ้า เอฟ ซี ท่านใดมีความสนใจอยากร่วมอยากคุยก็ทักมาหาได้คือเก่า เฟซหรือว่าเบอร์เพิ่นก็ยังแจกอยู่คือเก่า ปัจจุบันนี้ก็ยังโสดอยู่หั่นแหละเพิ่นว่าเนาะก็สิประมาณนี้ เอฟ ซี เนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจมาอย่าง เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามรับชมบ่เสือตั้งแต่ต้นจนจบขออวยพรใส่ให้จงมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นั่นบ่เสือขอกล่าวคำว่าสบายดี